สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2563 โรงเรียนปทุมราชวงศา นะครับได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลก็คือจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในยุค วิกฤต ของบ้านเมืองก็คือ มีเชื้อโควิด -19 มาเป็นปัญหาใหญ่ ของการจัดการศึกษาในครั้งนี้ นะครับทำให้ ทั่วประเทศมีการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์วันนี้ โรงเรียนปทุมราชวงศานะครับเราได้เชิญครู ผู้สอนได้เชิญนักเรียนที่ได้เรียนออนไลน์ เป็นนักเรียนชั้นม.5 นะครับทั้งสองคนมาร่วมรายการด้วย อย่างแรกนะครับผมอยากเรียน คุยกับ คุณครูทองแสงนะครับฝ่ายวิชาการ นะครับว่าเรามีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็ได้ เจอ ข้อสำเร็จนะครับแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรค อะไรบ้างนะครับเรียนเชิญครูทองแสงครับ
สวัสดีครับผม ทองแสงหน่อแก้วนะครับ ในช่วงที่วิกฤตโควิด -19 นี้นะครับโรงเรียนปทุมราชวงศา นะครับงานวิชาการได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนิยมรักพรมในการจัดแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนปทุมราชวงศาครับโดยโรงเรียนปทุมราชวงศานั้นได้ใช้ Google Classroom นะครับมาเป็นพื้นที่ในการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับซึ่งทางโรงเรียนนั้นได้ออกแบบนะครับเนื้องานต่างๆให้กับคุณครูที่ ได้ร่วมกันแสดงบทบาทออกทางการจัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ดังต่อไปนี้นะครับรูปแบบนะครับ1ก็คือบทบาทของคุณครูที่ปรึกษานะครับงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนปทุมราชวงศาที่ จะให้คำแนะนำและประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนนั้นได้รู้จักห้องเรียนออนไลน์ของทางโรงเรียนปทุมราชวงศาแจ้งข่าวทั้งในด้านเว็บไซต์โรงเรียนปทุมราชวงศานะครับเพจ Facebook กลุ่มไลน์ต่างๆเพื่อให้นักเรียนนั้นได้เข้ามาใช้ห้องเรียนที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้นนะครับบทบาทที่2ก็คือบทบาทของคุณครูประจำวิชาที่จะต้องศึกษาไปกับแพลตฟอร์มของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับสพฐ.ที่ได้จัดทำขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบ on air หรือออนไลน์นะครับโดยเฉพาะม.ต้นนั้นก็จะอิงเอา DLTV เป็นหลักนะครับและในรายวิชาใดที่ใน DLTV ไม่มีใบงานไม่มี แบบฝึกหัดนักเรียนนะครับ คุณครูก็จะจัดทำใบงานแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็ได้มอบหมายให้กับนักเรียนในชั้นเรียนเพิ่มเติม ส่วนในระดับชั้นม.ปลายนั้น คุณครูก็ได้จัดทำเนื้อหาให้ตรงตามตัวชี้วัดที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่จะเปิดเทอมใน 1 กรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งนี้นอกจากการเรียนออนไลน์นะครับ ก็นักเรียนบางกลุ่มก็ทำการศึกษาตาม DLTV นะครับในโทรทัศน์ที่มีการ on air ติดตามมานะครับ จากการได้กำกับติดตามนะครับ การใช้ชั้นเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 18 นะครับพฤษภาคมที่ผ่านมา โรงเรียนปทุมราชวงศาได้เก็บสถิตินะครับ ในวันแรก นักเรียนได้เข้าใช้ห้องเรียนออนไลน์นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 73.19% นะครับ และมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตลอดทั้ง 3-4 วันนะครับ วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ วันสุดท้ายที่มีการจัดเก็บข้อมูลตอนนี้ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาที่ร้อยละ 78.14% ซึ่งจะเห็นว่าแนวโน้มของการเข้าเรียนการเข้าใช้ห้องเรียนออนไลน์นั้นก็จะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ นักเรียนก็จะมีความให้ความสนใจ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้าเราไปค้นหาก็จะพบว่านักเรียนเก่าโรงเรียนปทุมราชวงศาของปีการศึกษาปีที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นม.2 ม.3 และม.5 และม.6 นะครับ มีร้อยละที่เข้าเรียนในห้องเรียนออนไลน์นี้มากกว่า 80% นะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่านักเรียนโรงเรียนปทุมราชวงศานั้น เป็นนักเรียนที่คุ้นเคยคุ้นชินกับการเรียนออนไลน์เป็นอย่างดี เพราะโรงเรียนปทุมราชวงศานั้นได้จัดรูปแบบการเรียนออนไลน์เป็นรูปแบบปกติของโรงเรียนตลอดมานะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้นะครับ ได้มีนักเรียนบางห้องนะครับ ที่ได้สะท้อนออกมาถึงการจัดการเรียนออนไลน์นะครับ เช่นนักเรียนชั้นม 5/5 ก็ได้เสนอนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั้น มันเหมือนหรือแตกต่างกับการเรียนในห้องเรียนปกตินั้นอย่างไรนะครับ
ครับขอบคุณคุณครูทองแสงในช่วงแรกนะครับ นั่นคือในฐานะครูและครูฝ่ายวิชาการที่ดำเนินการทำ Google Classroom นะครับจัดทำห้องเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเข้ามาในห้อง แล้วก็ครูก็ใส่เนื้อหาสาระใส่การบ้านเข้าไปนะครับ แล้วก็นักเรียนก็เข้ามาในห้อง แล้วก็มีการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ได้ส่งการบ้านด้วย เรามาคุยกับนักเรียนบ้างครับ มีนักเรียนม.5 อยู่2คนบ้านใกล้โรงเรียนนะครับ คนแรกก็คือนางสาวปฐมาพรพรหมกสิกรนะครับ หรือน้องอุ้มอิ่มนะฮะที่นั่งใกล้ และก็ คนที่สองครับนางสาวณัฐวราหมุนคำนะครับนักเรียนชั้นม .5/1 เช่นเดียวกันนะครับชื่อเล่นชื่ออ้อนะครับจะสอบถามอุ้มอิ่มก่อนนะครับว่า เป็นอย่างไร กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับเชิญครับ
ก็บรรยากาศของการเรียนก็แตกต่างไปจากการเรียนในห้องเรียนปกติค่ะ ในช่วงแรกก็อาจจะมีการต้องปรับตัวนิดหน่อยเพราะว่าด้วยรูปแบบของการเรียนที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็อย่างน้อยในช่วงนี้ ทำให้ไม่สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนปกติได้ค่ะ การเรียนออนไลน์ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้ เหมือนกับได้ทบทวนบทเรียนเนื้อหารอเพื่อที่จะเปิดเทอมอีกครั้งในวันที่1กรกฎาคมค่ะ
ครับครับก็เป็นการ เรียนการสอนแบบทดลอง นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทย นะแต่โรงเรียนปทุมราชนั้นได้มีห้องเรียน e-classroom มาก่อนหน้านั้นแล้วทำให้คุณครูทองแสงได้พูดถึงนักเรียนเข้ามาห้องเรียนถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นคือจุดเด่น และก็เจอ ที่นักเรียนได้เรียนนะช่วงแรกๆก็จะอึดอัดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการเรียนนะครับแล้วก็จะถาม คุณอ้อนะครับนักเรียนชั้นม .5/1 นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็เจอปัญหาอุปสรรค อะไรไหมครับ
เจอค่ะอย่างเช่นถ้าหากเราเรียนในชั้นเรียนเราก็จะได้มีเพื่อนค่ะแต่ว่าในการเรียนออนไลน์เราต้องเรียนตัวคนเดียวค่ะมันทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเปลี่ยนไปมากเลยค่ะก็คือเราได้เรียนตัวคนเดียวในห้องเงียบๆซึ่งสำหรับหนูการมีเพื่อนเรียนนั้นดีกว่าค่ะ
โอเคครับคือถ้าเรียนในห้องเรียนบรรยากาศห้องเรียนจะดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่ามีการเรียนระบบกลุ่ม
ใช่ค่ะ
และมีการซักถาม
ได้คุย
ตอบค่ะ
มีการคุยมีการนำเสนอและก็ได้ซักถามคุณครูโดยตรง
ค่ะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง การเรียนออนไลน์กับการเรียนในระบบห้องเรียน นะครับ ถามคุณครูทองแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราจัดการศึกษา ใน ครั้งนี้นะครับเราคิดว่ามีประสบผลสำเร็จ นะฮะโรงเรียนปทุมราชวงศาเจอข้อเด่น นะครับอย่างไรแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับเชิญครับ
ครับผม ผมขอมองในประเด็นความสำเร็จของโรงเรียนปทุมราชวงศาสำหรับการจัดการศึกษาแบบออนไลน์นะครับ ตามปรัชญาของโรงเรียนเลยปทุมราชวงศาทุกเวลาคือการเรียนรู้
ครับ
อันนี้ตอบโจทย์เลยครับว่าปทุมราชวงศาเราเรื่องการได้มาที่โรงเรียนหรืออยู่ที่บ้านโรงเรียนปทุมราชวงศาสามารถจัดการศึกษาให้กับนักเรียนได้นะครับ อย่างที่เห็นนี้ก็คือมากกว่า70%นะครับ ก็คือประสบผลสำเร็จนะครับ ทีนี้ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ปกครองที่สะท้อนออกมาผู้ปกครองในชุมชน
ครับ
นะครับที่สะท้อนถึงการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก่อนที่จะเปิดเรียนท่านผู้ปกครองก็เสนอว่า ดีนะครับทำให้ลูกที่อยู่ที่บ้านได้มีเวลาได้เรียนรู้มีการทำงานนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้นักเรียนนั้นได้เตรียมความพร้อมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แนวการจัดการศึกษาในยุคใหม่นี้เป็นยุคที่เราจะต้องใช้สื่อ ICT ดิจิตอลนะครับมาใช้ในการจัดการเรียนรู้การเรียนรู้ไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในห้องเรียนเสมอไป แหล่งความรู้มีมากมายมากนะครับที่เราสามารถจะสืบค้นหาได้จากทั่วทุกมุมโลกดังนั้นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในห้วงนี้ถ้าจะมองว่าวิกฤตมันก็คือโอกาสที่จะทำให้พวกเราทุกคนนั้นได้รู้จักการแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆจากแหล่งความรู้ใหม่ๆนะครับแต่ก็เหมือนกับที่นักเรียนได้สะท้อนคิดออกมาครับว่า จากห้องเรียนออนไลน์นี้นักเรียนหลายคนก็บอกว่าการเรียนอยู่คนเดียวนั้นมันไม่สามารถที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์ความรู้ต่างๆที่อยู่รอบข้างได้จากครูจากเพื่อนร่วมห้องนะครับดังนั้นก็คือทักษะชีวิตก็จะทำให้ลดน้อยลง ตามบริบทของการศึกษาการเรียนรู้แบบออนไลน์ครับผม
ครับครับขอบคุณคุณครูทองแสงนะครับมี wording ที่สำคัญ อยู่คำหนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะครับคำนี้มีความสำคัญมากบ้านเมืองมีความวิกฤตและก็สร้างโอกาสการเรียนรู้ให้มีการเรียนรู้เหมือนเดิมและก็ยุคนี้ เป็นยุคใหม่ นะครับที่ทุกคนมีเครื่องมือสื่อสาร นะครับแล้วก็มาใช้การจัดการเรียนการสอนทีนี้ มาคุยกับนักเรียนอีก2คนนะฮะอุ้มอิ่มเนี่ย คิดว่า ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับเราจะนำวิธีการนี้ไปใช้ประโยชน์ ในวัน ข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอย่างไรนะครับ
คือการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยหนูว่าประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ จัดการเวลาของเราเองได้อะค่ะแบบ อย่างเช่นการเรียนอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเรียนในช่วงเวลาใดบ้าง ถ้าหากเวลานี้เราไม่ว่างเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเวลาเรียนเพื่อให้เหมาะสมกับตัวเราเองได้ค่ะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยรู้สึกว่าเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น ในช่วงนี้ก็เหมือนกับการที่เราได้ทดลองได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อที่จะแบบเตรียมความพร้อมอะค่ะ
ครับโอเคนะครับอุ้มอิมได้ตอบได้ดีมากนะครับก็คือเขาได้เลือกใช้เวลาที่เหมาะสม นะครับแล้วก็เลือกเรียน ในเรื่องที่เขาชอบนะครับและก็นี่คือเครื่องมือสื่อสารมันทำได้หลายเรื่อง นะครับนี่คือข้อเด่นที่เจอจากอุ้มอิ่มนะครับก็คือเขาได้เลือกเรียน นะครับ นะ แล้วก็ ถามอ้ออีกนะครับว่าเรา มองการศึกษา และก็คิดว่าการเรียนเที่ยวนี้เราจะนำประสบการณ์ไปใช้อย่างไรในการเรียนในโอกาสต่อๆไป
ใช้เรียนกลุ่มกับเพื่อนจำนวนมากค่ะ
ครับ
ทำให้ไม่ต้องไปรวมกันที่หนึ่งในจำนวนเยอะๆค่ะก็คือเราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ค่ะมารวมกันโดยที่คนอื่นไม่ต้องไปตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องมานัดกันให้เสียเวลาค่ะ
โอเคชัดเจนนะครับนี่คือการรวมกลุ่มกันไม่จำเป็นต้องรวม สถานที่ใดที่หนึ่งเรารวมกันอยู่ ใน classroom นะครับแล้วก็สามารถทำอะไรได้ร่วมกันให้งานให้ส่งการบ้านในห้องเรียนใน classroom ได้เลยนะครับนี่คือข้อเด่นนะครับและก็ในช่วงสุดท้ายนี้ครับท่าน ผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับโรงเรียนปทุมราชวงศานะครับเราได้ทำสนองนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สนองนโยบายสพท.ได้สนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต29ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ที่ได้จัดการเรียนการสอนใน e-classroom และขอบคุณนักเรียน ที่ได้เข้ามาเรียนในห้องเรียนเยอะเหลือเกินถึง 78% กว่าๆนะครับในวันที่ 5 คือวันที่ 22 พฤษภานี้และขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง นักเรียนที่เคารพทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือได้ใส่ใจต่อบุตรหลานครับในโอกาสท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ